กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ อยู่ผม WitRpra Channel เช่นเคยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cabal Mobile นะ โอเค วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปลงดันบอลเขียวจำนวน ห้าสิบ รอบของเรานะครับ ไปตามหาดอกมาทำของทำขายทำขึงอะไรก็แล้วแต่มันนะครับ ก็อ่าโอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอเค ไปลุยกันเลยครับ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh no.
โอเคครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการลงดันบอลเขียวจำนวนห้าสิบรอบของเรานะครับเออก่อนอื่นผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า รหัสผมมันเกลือนะน่าน่าจะเป็นที่รหัสผมมันเกลือนะมันไม่ drop ของเรเรเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะรหัส bug หรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคเรามาดูผลประกอบการที่เราได้จากบอลเขียวห้าสิบรอบของเรานะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ นะครับเปิดไปก็ ตอนนี้ครับก็มีขายออกไปแล้วด้างบ้างแล้วนะครับก็ จะมีตัวนี้ครับแลก ดี พี ได้เคลือบแดงมานะครับก็สองอันได้ราคาที่ หก เอ็ม นะ ก็ตั้งไปครับ แล้วก็มีหินแดงนะครับที่ขายออกไปแล้วจำนวน ยี่สิบ เอ็ม นะครับจำนวน เจ็ดสิบสี่ ก้อนนะ เราได้มา เจ็ดสิบสี่ ก้อนนะครับ ก็ขายเรียบร้อยนะ รับตังค์นะ แล้วจะมีบัตรเอลิน่านะ ผมได้มาสองใบนะครับ ก็มีใบหนึ่งขายได้ ยี่สิบ เอ็ม กับใบหนึ่งขายได้ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับ มันตกมาพร้อมกันนะ ผมก็ตั้งไปก่อนนะครับ แล้วก็มี rune นะครับ rune ผมขายออกเหมือนกันนะครับ เป็น rune แม็กคิติคอนเลดนะครับ ก็ได้มาหนึ่งอัน ต่อมาก็เป็นหินฟ้านะครับจำนวนเจ็ดก้อนขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้พวกหินฟ้านี่มันได้มาจากมอนนะครับ มอนใน map นะ พวกมอนตามไม่ใช่บอสนะครับ นั่นแหละ เอาง่ายๆ แล้วก็บัตรเอน่าอีกใบหนึ่งครับที่ขายออกไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนหินนะครับ หินที่เราได้มาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ก้อนนะครับ ก็ผมจะตั้งขายไว้แค่ร้อยก้อนนะครับ โอ้ ดอกม่วงเราตั้งขายไว้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะตั้งไว้แค่เก้าสิบเก้านะครับ อีกสี่ก้อนห้าก้อนก็เก็บไว้นะครับ อ่า แล้วก็ดอกม่วงผมขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งดอกนะ แล้วก็มีหินออฟขาวออฟขาว หินออฟขาวนะครับ ก็ได้มาที่สี่สิบก้อนตั้งไปครับ ตั้งตามราคาสูงๆไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกครับ แล้วก็มีแลก ดี พี กันหนึ่งก็ได้เคลือบขาวนะครับ ก็ตั้งไปที่ สิบแปด เอ็ม นะครับ อ่า แล้วก็มีดาบอันนี้นะครับ เป็นดาบคาตาน่าแอมนะครับ ก็ สิบ เอ็ม ก็ไม่รู้ว่าออกไหม ก็ตั้งไว้ก่อนครับ อ่า ดอกม่วงเราได้มาจำนวนสองดอก ห้าสิบรอบได้มาสองดอก <laughs> โอเค ก็ขายไปแล้วออกไปแล้วดอกหนึ่งนะครับ ก็ตั้งขายไปต่อนะ โอ้โห ผมอยากจะบอกว่า เอ้ย เป็นท้อจริงๆท่านผู้ชม รหัสมันบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ของดีๆเลยนะ โอเคครับ ก็มาสรุปยอดกันเลยครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้ WitRpra Channel กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็สามารถไปโหลดไล่คลิปข้างล่างนะครับ จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็สนใจก็ไปโหลดไปเล่นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ